สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยครับที่ซูซูกิสกลนครนะครับวันนี้ผมยืมรถทางพี่ชานรงค์นะครับผมเตรียมส่งมอบนะครับคันนี้ Suzuki XL7 นะครับสีดำเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยนต์โฉมกันมากนักนะครับผมสีดำนี่หายากมากนะครับถึงแม้ว่ายอดขายตัวสีขาวนะครับจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมแต่สีดำก็เป็นสีที่ร้อนแรงมาตามมาเช่นกันครับผมเรามาดูวันนี้ผมจะพามาดูคร่าวๆนะครับผมความสวยงามนะครับผมครับ ด้านหน้านะครับผมมาแน่นอนมาด้วยกระจังหน้าตัวสปอร์ตนะครับผมไฟ LED นะครับเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะครับตัวไฟหน้านะครับผมปรับระดับได้นะครับผมมาดูรอบๆกันเลยครับ มันจะเข้ากับชุดแต่งมากๆนะครับผม หนึ่งแหละมันเป็นโทน ดำสปอร์ตดุ นะครับเข้ากับลายแม็กตัดเงินนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ ตัว rack หลังคากับตัวชุดแต่งด้านล่างนะครับจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็มือจับนะครับมันก็จะตัดกับตัวฟิล์มที่ติดออกมาเป็นฟิล์มดำตัวนี้เป็นฟิล์มดำ 60% รอบคันนะครับผมของคาร์ดินอลนะครับผม ก็ลงตัวเลยทีเดียวนะครับผม มาดูรอบๆกันนะครับผม ตัว Suzuki XL7 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 779,000 บาทครับโปรโมชั่นเงื่อนไขพิเศษอื่นๆนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแน่นอนสิทธิ์ เดินรถหรือว่าสิทธิ์ราชการนะครับผมหรือรัฐวิสาหกิจนะครับก็ยังได้ส่วนลดพิเศษเหมือนเดิมนะครับผม เรามาดูรอบๆนะครับผมจะไม่ค่อยเจาะรายละเอียดลึกมากนะครับในส่วนของออปชั่นรถผมจะให้ดูนะครับความสวยงามของเจ้าตัว Suzuki XL7 สีดำคันนี้นะครับ 779,000 บาทนะครับ ด้านหลังครับสีดำจะพิเศษหน่อยปกติด้านหลังเนี่ย ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยตัวฝากระโปรงท้ายมันจะเป็นตัดดำ two-tone ใช่ไหมครับแต่สีดำก็จะเป็นเนียนเลยสีเดียวกับตัวรถเลยสีดำล้วนเลยนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะมีตัดดำอื่นๆนะครับ โอเคครับจะพามาดูข้างในนะครับ ตัวนี้เพิ่ม รายการแถมพิเศษนะครับผมก็คือตัวเบาะหนังนะครับผมเป็นดำด้ายแดงนะครับผมมันก็ดูลงตัวนะครับสำหรับคนที่ชอบสีดำนะครับมันจะดูสปอร์ตนะครับเข้ม ลงทั้งหมดภายในเนี่ยจะเป็นโทนดำอยู่แล้วนะครับผม ก็มาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะครับรอบคันที่แถมให้ ฟรีนะครับผมเบาะหนังตัวนี้นะครับมูลค่า 6,500 บาท ให้ดูด้านหลังนะครับ ถือว่างานโอเคครับเนียบเข้ารูปนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับดูให้ดูข้างหลังอีกนิดนึง นี่ครับ แถว3ครับ แถว3สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เงื่อนไขและโปรโมชั่นนะครับทักเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้จะให้ดูเป็น น้ำจิ้มก่อนนะครับสำหรับตัว สีดำนะครับ Suzuki XL7 สีดำผมว่า สำหรับคนที่ชอบสีดำนะไม่ขี้เหร่ครับ ลงตัวมากๆ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ให้ดู ข้อมูลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้ดูตัวรถนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดสำหรับผมนะครับ Biesuzukiสกลนครนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ